คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ถ้าหยุดจ่ายมาตรา สามสิบสาม นะครับ ประกันสังคมจะใช้กรณีคลอดบุตรได้หรือไม่นะครับ หรือหมดสิทธิ์กี่เดือนนะครับ ไปดูคำถามจริงกันครับ ถ้าเราจ่ายมาเป็นปีแล้วหยุดจ่ายจะยังใช้ประกันสังคมได้ไหมคะนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าหยุดจ่ายประมาณกี่เดือนนะครับ ต้องต้องบอกงี้ก่อนนะครับคอมเมนต์มาในสิทธิประกันสังคมกรณีคลอดบุตรมาตรา สามสิบสาม นะครับ ไม่แน่ใจว่าหยุดจ่ายคำว่าหยุดจ่ายเนี่ยหยุดจ่ายมานานหรือยังนะครับ หรือกี่เดือนนะครับ แต่รู้แล้วล่ะว่าจ่ายมาเป็นปีแล้วนะครับ จ่ายมาเป็นปีนะครับ แสดงว่าสิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ยังคงอยู่นะครับ ในกรณี สามารถใช้สิทธิ์คลอดบุตรได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าหยุดจ่ายมานานหรือยังนะครับเมื่อผู้ประกันตนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็คือลาออกมาตรา สามสิบสาม จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยคือลาออกจากงานนะครับ หรือไม่ได้ทำงานแล้วนะก็จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ แต่ยังได้ใช้สิทธิ์ต่อได้อีกนะครับหกเดือนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้สิทธิ์มาตรา สามสิบสาม เนี่ยแหละนะครับต่ออีกหกเดือน ซึ่งสิทธิ์ที่ใช้ได้ หกเดือนมีสี่กรณี กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต เพราะฉะนั้นในกรณีคลอดบุตรนะครับของคุณพี่ที่ถามมาในกรณีคลอดบุตรเนี่ย ถ้ายังหยุดจ่ายไม่เกินหกเดือนสิทธิประกันสังคมยังอยู่สามารถที่จะใช้ในกรณีคลอดบุตรได้ครับนะครับ ตอบอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าคุณพี่เกินหกเดือนแล้ว สิทธิมาตรา สามสิบสาม มัน เป็นถือว่าเป็นถือว่ายุติแล้วนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆก็ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปนะครับ นะซึ่งพอสิทธิใช้ไม่ได้อีกต่อไป คุณกลับไปมาตรา สามสิบสาม นะสมมตินะหยุดจ่ายมาเจ็ดเดือนนะสิทธิมาตรา สามสิบสาม ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว และกลับไปมาตรา สามสิบสาม คือกลับไป ทำงานนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้อีกนะ มันต้องรอจ่ายก่อน เพราะว่าสิทธิมสามสิบสามมันหมดแล้วมันไม่เหมือนกับคนที่ลาออกอย่างผมเนี่ย ผมลาออกมา อยู่บ้านสองเดือน สิทธิประกันสังคมมสามสิบสามยังอยู่ แต่ผมไม่จ่ายประกันสังคมมสามสิบสามแล้วเพราะลาออกมาแล้ว ผมกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนกลับเข้าไปทำงานใหม่ ก็ส่งต่อได้เลย สามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลอะไรต่อได้เลยนะครับ เพราะสิทธิ์มันยังคงอยู่ได้นะ แล้วเราก็ส่งต่อไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะว่าคุณหยุดจ่ายมากี่กี่เดือนแล้วกี่ปีแล้ว ถ้าถึงปีคงไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าหยุดจ่ายไม่เกินหนึ่งเอ่อไม่เกินหกเดือน ยังใช้สิทธิ์คลอดบุตรได้อยู่นะครับ อ่านี่คือสิทธิ์สิทธิ์ต่างๆนะ กรณีคลอดบุตรนะครับผู้ประกันตนหญิงได้รับค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง เงินสงเคราะห์กรณีหยุดงานเพื่อคลอดบุตรในอัตรา ห้าสิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย เก้าสิบ วันไม่เกิน สอง ครั้ง กรณีที่เป็นผู้ประกันตน ชายนะครับได้รับเฉพาะค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่ายนะครับ ซึ่งไอสิทธิ์คลอดบุตรแบบเหมาจ่ายต้องใช้สิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่อาจที่จะใช้สิทธิ์ ของทั้งคู่ได้นะสมมุติเราสามีภรรยาเป็นผู้ประกันตนเหมือนกันก็เลือกมานะว่าใช้สิทธิ์คลอดบุตรของใคร นะครับฝ่ายหญิงก็ได้ นะครับแต่อีกกรณีหนึ่งนะ ฝ่ายชายนะครับทำงานอยู่มาตรา ส่งมาตราสามสิบสามนะครับแต่ฝ่ายหญิงไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้าน ฝ่ายหญิงคลอดบุตรนะครับฝ่ายชายก็สามารถที่จะ ยื่นนะครับขอในกรณีคลอดบุตรได้แม้ตัวเองจะเป็นผู้ชายนะครับก็สามารถยื่นได้ มันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับ กรณีค่าฝากครรภ์ของสุภาพสตรีนะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งเหมือนกันนะครับนะก็นี่คือสิทธิกรณีคลอดบุตรเนาะ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ